พาชมบ้านบุ๋มปนัดดาที่ไม่ค่อยได้เห็นกันค่ะ หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับปนัดดาวงผู้ดี หรือสาวบุ๋มปนัดดานั่นเอง เธอเข้าประกวดนางสาวไทยหลังจากที่เป็นอาจารย์ได้1เทอมค่ะ และได้ตำแหน่งนางสาวไทยในปี 2543 หรือปี 2000 นั่นเอง ซึ่งนับเป็นปีแรกของการประกวดนางสาวไทย ที่เป็นความร่วมมือกันของสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยา กับทาง ITV ซึ่งจัดการถ่ายทอดสดผ่านทาง ITV โดยแต่เดิมนั้นการประกวดนางสาวไทยเป็นความร่วมมือกันของสมาคมนักเรียนเก่าวชิรวุฒิวิทยากับทางช่อง 7 ค่ะ โดยจัดเตรียมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 7 สี ซึ่งในการประกวดนางสาวไทยในปี 2543 ทางวชิรวุฒิวิทยาร่วมกันกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในการกำหนดนิยามของการประกวดนางสาวไทยว่าทูตวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทย โดยจะมอบตำแหน่งทูตวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทย แก่ผู้ชนะเลิศการประกวดนางสาวไทยในปี 2543 อีกหนึ่งตำแหน่งด้วยค่ะ และในปี 2543 เป็นต้นมา การประกวดนางสาวไทย สาวบุ๋มปนัดดาได้ชื่อเป็นนางสาวไทยคนแรกและที่เป็นนางสาวไทยและทูตวัฒนธรรมการท่องเที่ยวไทยพร้อมกัน ซึ่งเธอยังได้ตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนมาอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าสาวบุ๋มนั้นเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆ เธอมีใบปริญญาโทถึง2ใบและเกรดเฉลี่ยก็ไม่ธรรมดาด้วยล่ะค่ะ วันนี้เราเลยไม่พลาดที่จะขอนำทุกท่านนั้นมาชมบ้านสวยๆของเธอ ที่เธอไม่ค่อยให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลยค่ะ